สวัสดีครับ FC ทุกท่านเอกกี้ซียูนะฮะ กลับมาดูว่า คนนี้ทำอะไรกึกกักกึกกักหรือห้องเหรอ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
รู้สิมันอยู่ห้องไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มดคันไฟขึ้นบ้านนี่ดิ
มดคันไฟมดคันไฟ
แต่ต้องเก็บกวาด ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงมองไหนนี่
เหรอ เหรอ โอ้ แต่เราก็นึกว่าไปไหนเห็นเงียบๆก็เลยมาตามดู
เก็บจัดแจงใหม่เลยทีนี้
เอางั้นก็อยู่นี่เด้อค่อยไป เฝ้าร้านให้แล้วนะ
อ่ะ
อยู่กับปุ้ยนะครับ FC
ได้ดีเห็นไหม
อยู่กับคุณปุ้ยนะครับ FC
มด
นะ
ไม่รู้ขึ้นยังไงแต่ไม่เห็นรังมดเลย
โอเค ได้ ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
จ้า
เห็นบอกว่าอยากกินน้ำมะพร้าวใช่ไหม
แม่แล้ว
ที่เอาไปวางอยู่ร้านใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวพามาให้
เสริมพลังก่อนค่ะทุกคนกินน้ำมะพร้าวเพิ่มพลัง เปิดหน้าต่างฝั่งนี้ได้ไหม เปิดได้แต่ว่า ลมมันจะพัดละอองฝนเข้ามาค่ะ เพิ่มแสงสว่างขึ้นมาหน่อยนึง หลังตู้ก็ไม่เห็นมีมดนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันขึ้นไปอยู่ตรงยังไง เก็บขวดแป๊บนึงนะคะ เนี่ย มีแต่ ฝุ่นหยักใย มีแต่ฝุ่นหยักใย แต่ว่ามดไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน แต่มันตอม มันไต่ตามพื้น หลังตู้ก็ไม่มีอ่ะไม่มีรังมดไม่มีอะไรแต่ว่า มันไต่ขึ้นมานี่ค่ะนี่หนูให้ดู นะเนี่ยมดคันไฟเนี่ยเวลาถ้าหนูปูที่หลับที่นอนนะ มันก็จะไต่ขึ้นมาบนที่นอนแล้ว ก็แบบจะตอดจะกัด ยิบยิบยับยับอยู่เนี่ย มด นี่ละนี่มดคันไฟนี่มดคันไฟกัดคันเบิดคืนเลยไม่ได้นอนเลย ทั้ง มันขึ้นมาตรง นี่ค่ะ ทุกคนค่ะไหนล่ะ โฟกัสหน่อย มุมเสาของบ้านตรงหัวนอนอะไหนแล้วกล้องโฟกัสยัง มุมเสาของบ้านตรงหัวนอน หนูก็ต้มน้ำร้อนต้มอะไรแบบว่า ราดไล่เนาะ มันก็ไม่ไปอ่ะ มันก็ยังคงอยู่มันมาอีก ตอนนี้เต็มพื้นเลย นี่มาแล้วนี่ เก็บกวาดบ้าน เก็บกวาดทุกอย่างเลยตอนนี้ แต่มันก็ยังอยู่อ่ะ เก็บกวาดจนสะอาดจนพื้นลื่นแล้วอ่ะ ตอนเนี้ย เฮ้ ทำยังไงดีมันอยู่ยังไง มันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ กวาดจนเมื่อยแล้วอ่ะ กวาดจนไม่กวาดจะหมดแล้ว สงสัยได้ไปซื้อสเปรย์แล้วแหละ ฉีดพ่น สเปรย์ต้องลงแล้ว โอ้ เก็บเคลียร์บ้านงานใหญ่ แล้วมาช่วงอันนี้ด้วย โอ้ มันลอก <laughs> ช่วงอากาศร้อน นั่นสิทำยังไงล่ะทีนี้ ต้องฉีดสเปรย์ เปิดก่อน มันละอองคงไม่เยอะแล้วแหละ ช่วยหนูเก็บกวาดบ้านด้วยนะคะ ลมพัดไปที่ทางอื่นแล้วค่ะ ลมพัดไปที่ทางอื่นแล้ว มันไม่เข้ามาทางนี้แล้ว อ้าว เปลี่ยนทิศทางลม คุณลม อ้าว ปลิวเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ ละอองตกใส่โซฟาแล้ว เดี๋ยวจะเกิดเชื้อราขึ้นอีกแหละ เนี่ย มด เต็มแล้วคุณมด คุณมดมาไวมากคุณมด คุณมด โอ้โห ตายแล้ว FC เห็นโกนหมดเลย ก้มให้ FC ดู ขอโทษค่ะ มดกัดค่ะ มดกัด ทำยังไงเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมมดขึ้นบ้านเนี่ย ทุกทีไม่เป็นนะ ขนมก็ไม่มีนะ เอาชอล์กขีดเสา เอาชอล์กขีดเสา เอาไม่อยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ เคยแล้ว แต่ก่อนนะเคยแล้ว แล้วเจอละอองฝนแบบนี้แหละ มันชะล้างไป ขึ้นได้อีกเหมือนเดิม แล้วทีนี้ ต้องเป็นสเปรย์เนาะ FC ว่าไหมคะ ต้องเป็นสเปรย์เนาะ ตู้ผ้า ตู้เก็บ ตู้เก็บตุ๊กตา เก็บผ้าห่มของน้องกัปตัน คิคุ <laughs> แม่เลือกให้น้องเอง <laughs> น้องมักอันนี้ดีหลาย แม่เลือกเป็นลายน่ารักให้น้อง น้องพอเป็นเด็กน้องๆก็ชอบ การเข้าคืน เหล็กโคตรงอแล้วค่ะ ไม่ทนนะ เป็นตู้แบบเนี้ย อุ๊ย ลืมปิดหน้าต่าง กันปิดไว้เพราะว่ากันหนู กันงู ปิดไว้ ปิดไว้ค่ะ ยกออกได้ คันเก็บ เก็บไม่ได้ ค่อยๆ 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 นี่ ติดไหม โอเค ไม่ติดแบบนี้แหละ อันนี้นะ โอเค ไม่ติด ก็จะประมาณนี้ ตรงไหมเอ่ย ตรงไหมนี้ หนูเป็นคนสายตาเอียงนะคะทุกคนค่ะ ไม่รู้ตรงไม่ตรง เอาไว้ก่อน แล้ว อ๋อ ทำไมมันดันมา เพราะว่าเหล็กตัวนั้นมันหลุด จัดใหม่แล้วค่ะ วันนี้ก็ <laughs> หนูก็จะเก็บบ้าน ไหนล่ะ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้หนูก็จะเก็บบ้าน เก็บภายในห้องนี้ก่อนเนาะ มดกวนใจ อยู่เฉยๆไม่ได้ มีงาน วันนี้มีงานล้างจาน ซักผ้า เก็บภายในบ้าน เคลียร์ปัญหาบนบ้านก่อน เพราะว่ามันรก แล้วก็ให้มันเป็นระบบระเบียบ เดี๋ยวเด็กๆมา รื้ออีก <laughs> คืองานบ้านไม่มีจบ <laughs> บ้านหนู แต่ก็ทำอะค่ะ ก็ต้องทำเนาะ แต่ตอนนี้คือเคลียร์ในห้องก่อน เพราะนอนในห้องไม่ได้ เมื่อวานกับวันก่อน หนูนอนข้างนอกตรงหน้าทีวี พาลูกไปนอนตรงนั้น พอนอนตรงนี้แล้วมดกัด คือต้องไปหา เดี๋ยวถ้าพี่เอกเขาออกไปข้างนอกจะให้เขาซื้อสเปรย์เข้ามาฉีดนะคะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องทำงานในห้องก่อน คลิปนี้หนูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>